สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสาระแชร์คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายและข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ วันนี้ขอแสดงความยินดีกับผู้พิการด้วยนะครับที่จะได้รับเงินเยียวยาไปเลย 1,000 บาทนะครับแต่ก็มีหลายคนบอกว่าเอ๊ะเราจะได้เงินอย่างไรบ้างแล้วคนที่พิการเราไม่ได้เงินเนี่ยจะทำอย่างไรเดี๋ยววันนี้เรามาดูคำตอบกันนะครับก่อนที่จะไปดูคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง SATANGmedia ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่เป็นประโยชน์กับคุณในทุกๆวันกับ Channel SATangmedia นะครับล่าสุดครับสตังได้รับข้อมูลมาจากทางแฟนเพจ Facebook ถามตอบปัญหามาตรการเยียวยา 5,000 บาทนะครับก็วันที่ 29 พฤษภาคมนี้นะเขาจะมีการจ่ายเงินให้กับกลุ่มเปราะบาง 3 กลุ่มนะครับหนึ่งในนั้นคือกลุ่มคนพิการครับวันนี้คลิปวิดีโอนี้จะพูดเฉพาะเจาะจงคนพิการนะครับสำหรับคนพิการจะได้เงินกี่งวดสรุปคือได้แค่งวดเดียวเท่านั้นนะครับถามว่าลงทะเบียนไหมไม่ต้องลงทะเบียนครับเพราะว่าเขามีข้อมูลเก่าอยู่แล้วคือปกติแล้วคนพิการก็จะได้เงินรายเดือนอยู่แล้วไงแต่อันนี้เขาให้พิเศษเพื่อเยียวยาโควิดไปเลย 1,000 บาทนะครับจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนั่นเองครับคนพิการเขาก็จะมีการแบ่งประเภทในการได้รับเงินดังนี้ครับ1คือคนพิการที่ได้รับเบี้ยพิการอยู่แล้วจากธนาคารเนี่ยเขาจะมีการโอนให้ 1,000 บาทเข้าบัญชีคนพิการโดยตรงนะครับกลุ่มนี้มีประมาณ 1,600,000 คนในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้ส่วนกลุ่มพิการคนที่2นะครับคือกลุ่มคนพิการที่ไม่มีบัญชีธนาคารจะได้เงินอย่างไรไม่ยากครับให้ไปที่องค์การหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับถ้าท่านอยู่ในเขตเทศบาลก็ไปเทศบาลถ้าท่านอยู่ในเขตอบต.ท่านก็ไปที่อบต.นะครับวิธีนี้ช่องทางนี้เขาจ่ายเป็นเงินสดเท่านั้นให้กับคนพิการจำนวนกว่า 300,000 คนซึ่งในแต่ละเทศบาลในแต่ละอบต.แต่ละที่เนี่ยเขาก็จะมีข้อมูลคนพิการอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าท่านมีข้อมูลอยู่แล้วท่านก็ได้รับเงินแน่นอนคาดว่าจะจ่ายแล้วเสร็จนะครับสำหรับคนที่ไปรับเงินนะครับภายในวันที่ 15 มิถุนายนนี้ครับดังนั้นแล้วคนพิการท่านใดนะครับที่ขึ้นตรงกับการรับเงินที่อบต.หรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีทางเจ้าหน้าที่เนี่ยแจ้งมาแล้วล่ะว่าจะให้ไปรับเงินวันไหนนะครับส่วนคนพิการท่านใดนะครับที่พิการจริงๆแต่ ไม่ได้รับเบี้ยคนพิการตรงนี้เนี่ยมีประมาณ 60,000 คนทั่วประเทศไทยครับทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ประจำจังหวัดนะครับจะโอนเงินเข้าบัญชีคนพิการโดยตรงหรือจ่ายเป็นเงินสดให้กับคนพิการคาดว่าน่าจะจ่ายแล้วเสร็จภายในวันที่ 15 มิถุนายนเช่นกันครับ แต่สมมติว่าหลังจากวันที่ 15 มิถุนายนแล้วคนพิการยังไม่ได้รับเงินเยียวยาจะทำอย่างไรท่านสามารถตรวจสอบข้อมูลได้นะครับที่เว็บไซต์ของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการหรือโทรศัพท์ไปได้ที่เบอร์ 02 354 3388 ต่อ 304 หรือ 307 นะครับ หรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์นี้ก็ได้เลยครับคุณผู้ชมฮะ สตางค์ก็ขอแสดงความดีใจนะครับกับคนพิการด้วยที่ได้รับเงินเยียวยาในครั้งนี้นะครับเป็นจำนวนเงิน 1,000 บาทสำหรับใครที่มีบัญชีเงินธนาคาร แล้วก็เขาโอนให้คุณทุกเดือนอยู่แล้ว คุณจะได้ไปก่อนใครในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้นะครับขอให้ทุกคนได้รับเงินทุกคนแล้วก็นำเงินนี้ไปใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะครับหากคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง satangmedia ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่เป็นประโยชน์กับคุณในทุกๆวันกับช่อง satangmedia นะครับในรายการสาระแชร์คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ